คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาหยาบคายและมีคำที่ไม่สุภาพเด็กที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านปีโปรดใช้เรือดำน้ำในการรับชม เอาจริงๆนะคลิปนี้มีเนื้อหาคำไม่สุภาพอย่างแรงนะอีสัตว์โปรดลากคอพ่อแม่มึงมาดูด้วยนะจ๊ะ ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดซับตะไคร้ด้วย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา หาแพะในด่านแรกของเกม Goat Simulator นะครับ โอเคนะครับ ไปเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ จะเป็น อี พี หนึ่งก่อนนะครับ อี พี อื่นๆค่อยลงวันอื่นนะครับอ้าว แป๊บนึงครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เพลงมันดังเกิน โอเค ปิดเพลงแล้วนะครับ ซึ่ง เออได้ยินเสียงหนวกหูไหม ซึ่ง วิธีหาตัวเลขนั่นก็คือ เออเออเอาเฮ้ยโดนละ ให้ทุกคนนะครับ มันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เดินขึ้นมาบนอาคารนี้ได้เป็นหอ หอประภาคารตรงนี้ให้ได้ มองไหล ต้องขึ้นมาให้ได้นะครับ ขึ้นมาให้ถึงบนสุดเลยนะครับ ถ้าอยากจะจะได้ โอเคครับ แล้วก็ขึ้นมาหลังจากที่ขึ้นมาบนสุดแล้วให้ทุกคนเข้าไปข้างในนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะหาไม่ไม่ครบทุกตัวนะครับ โอเคเข้ามาแล้ว เออทุกคนครับ ให้เราเอ้ยลงไปแล้วตรงตรงนี้มีมีสิ่งที่เรียกว่าแพะทองคำด้วยนะครับ มันซ่อนอยู่แถวๆนี้แหละ ทางนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วไม่รู้ จำได้ว่าแถวนี้มันมีมันมีแพะทองคำครับทุกคน ช่างแม่งเถอะ ซึ่ง ถ้าเราเดินเข้ามาแล้ว มันจะมีแพะเคารพเรานะครับ มองไหล ก้มเชียไหลก้มทำไม เอ๊ะ ให้เรามานั่งบนบัลลังก์นะครับ แล้วก็เราก็จะกลายเป็นราชินีของแพะนะครับ นี่เราก็จะได้ราชินีแพะมาแล้วนะครับ ความสามารถที่เขียนเป็นอันเนี้ยอันที่พีอันที่สีเหลืองอ่ะ ให้กดดูนะครับ แล้วมันจะมีก็จะมีแพะตกมาจากฟ้านะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ให้เรา วิ่งมาทางนี้นะครับ ทางนี้ ถ้าง่ายๆก็ถ้าในคอมถ้ายังไม่ได้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเคถ้าในคอมถ้าทุกคนยังไม่มีไอแพดตัวนี้ให้ทุกคนอ่ะเอาให้จับคนไปแบบนี้นะครับเอาไปห้าคนเลยนะครับ ถ้าคุณมีแพะตัวนี้แล้วคุณก็ตามมานะครับ โอเคตามมาทางนี้นะ มันก็ก็จะมีแท่นบูชานะครับ นี่คือแท่นบูชา ไงแล้วก็ให้ให้เรากดความสามารถของเราห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า เนี่ย นะครับหลังนี้แล้วมันมันก็จะม่วนๆหน่อยนะครับ แบบนี้แล้วก็ แล้วก็กลายเป็นแพะอันนี้แล้ว ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่ เราก็ได้แพะตัวนี้นะ ผมหามาเยอะทุกตัวแล้วผมได้ผมได้ทุกตัวแล้วเก็บเก็บทุกตัวเลย นี่ เราก็ได้ตัวนี้มานะนี่ ความสามารถของมันก็คือเป็นนึงมันนะคะ ความสามารถของเจ้าแพะนี่ก็คือ ถ้าเราไปกดถ้าเรากดความสามารถแล้ว มันมันก็จะจะสามารถดูดสิ่งของรอบตัวมามาได้แบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าเราไปชนคน คนก็จะโดนดูดมามาด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ในดูดของมันนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แบบนี้แบบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราตัวอ่อนตอนไหนมันมันก็จะเป็นแบบนี้ อืมอาชีพเป็น โอเคครับ แพ้ตัว ไอ้ยัน แพะตัวต่อไปที่เราจะหานะครับนั่นนั่นก็คือแพะ ตัวนี้ครับคุณผู้หญิง แพะอันนี้นะครับเป็นแพะอวกาศนะครับเป็นแพะที่สามารถ เอ่อลดแรงโน้มถ่วงที่อยู่บนโลกได้นะครับ เออลืมไปตรงนี้มีแพะทองคำด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปหาแพะทองคำนะครับ คือว่าตอนนี้ผม โอเคให้ขึ้นตามบันไดขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ ขึ้นมามาเลยแบบแบบนี้เกมมันแหลกจังวะ แล้วก็ มันก็จะมีที่ที่หนึ่งที่ ที่มันเป็นอะไรกลมๆกลมๆสีดำๆอ่ะอ่ามันอยู่ชั้นแรกครับ นี่ ทุกคนเห็นเห็นอันนี้ใช่ไหมให้เลียมานะครับให้เอามันมานะครับ ไอ้ นี่ เฮ้ย ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาย ท นี้ทางนี้เพื่อน น้องชายทางนี้ แย่แล้วทุกคน ทางนี้ทางนี้ลงมาลงมา เออ ลงมา โอเคมันมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนครับวิ่งมาทางนี้ วิ่งตรงไปเลยจนเห็นอันอันนี้อันสีอันเนี้ย จำนะครับ แบบในมือถือเท่านั้นนะครับที่จะทำได้แบบนี้เพราะถ้าในคอมมันจะเป็นโรงงานเฉพาะเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่ง โอ้ ซึ่งนะครับให้เรา ทำแบบนี้ไปโดนมันแล้วก็มันก็จะมีรูแล้วก็เราต้องลงไปเลยนะครับ มันก็ก็จะพาเราไปทักที่นะครับ ถ้าทุกคนอยาก แป๊บนึงเดี๋ยวบัก แป๊บนึงขอปรับเป็นแพะปกติก่อนเดี๋ยวบัก มันขาวขนาดนี้เลยแพะปกติ ให้เราไหลไปตามทางครับ โอเคไปเลยนะครับ จนเรามาที่อันเนี้ยดำๆตรงเนี้ยแล้วเราก็ก็จะเห็นคนอยู่แถวนี้นะครับ ให้เราเนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงไปไปเลย ไม่ไม่ได้ลงแบบนี้นะผม อันนี้คืออุบัติเหตุ ให้เราเนี่ย มาทางนี้ แล้วก็ โอ้เสียงดังมากเลยทุกคน ให้เราเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปนั้นให้ได้ ทุกคนเห็นเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ไงแล้วก็แล้วก็ขึ้นให้ได้นะครับ เฮ้ยขึ้นไม่ได้เหรอ อ้าว อ๋อนี่ไงให้กระโดดขึ้นให้ให้ให้ได้นะ แบบนี้ แบบนี้เราเราก็เดินมามาทางนี้ แล้วก็อ่าแล้วก็คำที่หนึ่งแหละ นี่ แล้วก็ และก็ เอาละฮะตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ โอเคได้แพะอวกาศมาแล้วความสามารถของแพะตัวนี้คือ เวลาเรากระโดดแล้วเรา แล้วแล้วเราทำแบบนี้มันจะกระโดดสูงกว่ากว่าเดิมและลงพื้นช้ากว่าเดิม ทำให้เราสามารถกระโดด สูงเกินไปเปล่า ปิดปิดก่อนปิดปิดก่อนเอาเฮ้ย แป๊บนึง ว้า ไม่ตาย มันไม่เห็นด้วย อ๋อนะครับมันก็มีแค่นี้นะครับในแบบนี้ โอ้ย หรือว่าจะเอาแบบสองแบบควบไปเลยดี ดีกว่าไหม เอออีกที่หนึ่งนะครับ มันมันยังไม่ไม่มียังไม่จบนะครับ ให้เราบินมาทางนี้นะครับ นี่ กดอาจอาจเห็นที่คนแต่งงานกันนะครับให้เดินตรงไปอีกนิดนะครับ ให้เดินตรงไปอีกนิดนะครับ ทุกคนก็จะเจอเครื่องยิงนะครับ หลังหลังจากเจอเครื่องยิงแล้วให้ทุกคนหันไปไปทางซ้ายนะครับ มันมันก็จะมีสังเวียนแพะนะครับให้เราลงไปแจมเลยครับ แล้วก็พยายามที่จะล้มแพะให้ได้นะครับแพะตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย โอเคนะครับไปเลยอันนี้นะ ใครออกก่อนแพ้นะครับ ออกก่อนแล้วนะแพ้แพ้หนึ่ง แพ้รอบที่สอง เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมัน ไม่ตายอ่ารอบที่สี่แล้วนะครับ รอบที่ห้าตอนนี้เราเป็นราราชาแพะแล้วนะครับ แล้วก็จะจะได้รับแพะพิเศษนะครับ เป็นแพะที่มีกล้ามนะครับแบบนี้ตัวนี้เลยครับ นะครับซึ่งแพะที่มีกล้ามเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษคือเวลาเรา มาเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างแพะปกติ นี่แบบนี้ เราจะลองชนสักคนนะครับแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพลาดพลาดพลาด เนี่ยเราเวลาเราชนคน เขาเขาจะไปไกลใช่ไหมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาไปถึงไหน ดูก่อน เขาเขาไปถึงไหน เขา ก็เล่นหายไปเลยเหรอ เขาหายทุกคน เขากระเด็นหายไปแปลว่าเขาอาจจะอยู่แถวนี้นะครับ และถ้าเราใช้แพะแพะอันเนี้ย แพะ นักกล้าม นี่แบบนี้ เราลองไปไปชนชนสักคนเอาเป็นคนนี้ ครับเดี๋ยวเขาจะกระเด็นไปไปไกลมากเลย อันนี้ผิดนะครับ นี่ก็คือว่ามันจะมีแรงยิงที่ แรงอันนี้ที่เอ่ออะไรวะแรง แรงชนที่มากกว่าแพะปกติทั่วไปนะครับ โอเค โอเคตอนนี้เอ่อ ระเบิดไปดิ หายไปไหนละอ้าว ยังชิว เห็นไหมทุกคนนุ่งหายไปแล้ว